สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับตาชาคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ได้ก้อยจ้ะ ก้อยแซ่บๆ มาสู่กิน มื้อนี้เป็นก้อยส้มเด้อจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันเลย ผักแกล้มกันหลายๆ แบบนี้ กับข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะ ได้ก้อยส้ม มีถั่วพู พริกหวาน หอม แล้วก็อันนี้เป็น เอิ้นหยัง ผักสะเงะ อยู่บ้านเอิ้นผักสะเงะ แล้วก็ผักชีลาวจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน ถั่วพูอ่อนๆ กรอบๆ เลยจ้ะ ก้อยแบบส้มจ้ะมื้อนี้ ก้อยแซ่บๆ นำกันคือเก่าจ้ะ คำใหญ่ๆ คือเก่า แซ่บแฮง ผักชีลาวงามๆ งามคัก ลมแฮงๆ ผักสะเงะที่เพิ่นใส่แกงหน่อไม้อะจ้ะ เอามากินกับลาบก้อย เข้ากันอยู่เด้อจ้ะ หอม คำใหญ่ๆ ลูกโดด ก้อยเองจ้ะ คำใหญ่ๆ เลย หอมแค่คุย ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ คำใหญ่ๆ คุยเลย ลูกโดด ก้อยส้มแซ่บคือกันจ้ะ ก้อยขมก็แซ่บ ก้อยส้มก็แซ่บ พริกหวาน ถ้าหน่วยสีแดงแบบนี้มันจะออกหวานๆ ฉ่ำๆ นะจ๊ะ หวานๆ ฉ่ำๆ กรอบ ของแซ่บขึ้นอยู่นำผู้มัก เข้ากัน ลองเบิ่งเด้อจ้ะ หอมแซ่บเข้ากัน ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่ง แต่ว่าส่วนตัวมัก แซ่บ หอม หอมแฮง คุยกับแม่ เข้ากันแฮง สลัดกรอบ ลูกโดดขึ้นดังดีดี หอมขึ้นดังดีครับ งามๆ กับก้อย ลองเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บ แซ่บหลายจ้ะ นี่เป็นก้อยเปรี้ยวจ้ะ ก้อยส้ม แซ่บแฮง เกือบเบิด ไปแล้วจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทชานำแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า